อ่ะโอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง S1NG STORY นะครับ ก็วันนี้ได้มาเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับสำหรับเจ้าตัว eloop รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับมีรหัสชื่อรุ่นว่า e69 นะครับ Orsen E69 นะครับ เป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับผม โอเคนะครับ ก็มันจะมีจริงๆ มันจะมีซีลใสอยู่นะครับ แต่ผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็เป็น e69 นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะมีอยู่ 2 สีนะครับ มี Silver กับ สี Black นะครับ ตัวที่เอามารีวิวให้เพื่อนดูตัวนี้เป็นสี Silver นะครับผม ดีไซน์กล่องก็เล็กมากถ้าเทียบกับ iPhone 12 นะครับนี่ เล็กมากนะครับ เล็กมากจริงๆนะครับ เป็น power bank นะครับ ไม่ได้เป็น MagSafe นะ เป็น power bank ธรรมดาเฉยๆนะครับ แต่ก็ชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับผม ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มีชื่อรุ่นว่าโมเดลคือ e69 นะครับ ขนาดก็ตามนี้เลยนะครับ น้ำหนักนะครับ 193 กรัมนะครับ หรือประมาณใกล้ๆเคียงตีมา 2 ขีดเบาเบามากเบาฮะเบามากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีระบบ PPS นะครับ หรือระบบจ่ายไฟคงที่เนี่ยของ Samsung ด้วยนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ในพวกรุ่นใหญ่ๆ อย่างพวกเจ้าตัวE63 E65 เนี่ยจะมีระบบ PPS นะครับผม แบตเตอรี่นะครับเป็นขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับผม ก็ output นะครับ ช่อง output จะมีอยู่ 2 ช่องนะครับ 3 ช่องดิเป็นType C นะครับ Type C 2 ช่องนะครับ แล้วก็เป็นช่อง USB 1 ช่องนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเจ้าตัว E69 นะครับ หน้าตาตัวจริงมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เปิดออกมาก็จะมีซองพลาสติกนะครับกันรอย นะครับผม อุ้ยแน่นเกิน เรามาดูของที่เขาแถมมาให้ในกล่องดีกว่า โดยพื้นฐานนะครับสำหรับเจ้าตัว eloop เนี่ยก็จะมีพวกสายชาร์จนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้พรีวิวไปแล้วนะครับ ยังไม่รู้ว่าสายเป็นอะไร โอเค สายที่แถมมาให้นะครับ ก็เป็น PD PD นะครับ ก็คือสาย Type C ทั้ง 2 ฝั่งนะครับ มาให้ 1 เส้นนะครับผม มีอะไรอีก มีซองนะครับ ที่เป็นซองไนลอนนะครับ ผมเรียกว่าไนลอนนะ แล้วมีสกรีนคำว่า Orsen มาให้1ใบนะครับผม แล้วก็มีใบ user manual นะครับของ E69 1 แผ่น เอาง่ายก็คือคู่มือการใช้งานนะครับ จะเป็นภาษา อังกฤษและก็ภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ นะครับ ก็บอกรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ สินค้าเนาะ ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่ะเรามาดูที่เจ้าตัว power bank กัน นี่นะครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของเจ้าตัว e69 นะครับ ก็ดีไซน์ขอบนะครับ ก็จะมนๆนะครับผมยิ่งดูด้านเนี้ยมนเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยอะไรมั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสเปคต่างๆนะครับ แล้วก็มีนี่ที่สำคัญ เห็นไหม MFD 2024 เดือน 6 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผลิตในปี 2024 แล้วก็เดือนมิถุนาก็คือวันนี้เลยนะครับ ของเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย แล้วก็จับมาเพื่อนๆรีวิวดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลื่นๆนะครับ ไม่มีอะไร มีสกรีนคำว่า Orsen กับ 30 วัตต์นะครับ ด้านนี้ไม่มีอะไร ตรงนี้นะครับจะ แกะลายนะครับ ดูเหมือน Kevlar นะ แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ไม่ลื่นนะ ไม่ลื่นนะ ได้ ดูมุมกล้องแล้วมันสวยดีนะครับผม จะไม่เหมือนตรงนี้นะ ตรงเนี้ยคือเวลาจับมันจะถนัดมือ มันจะไม่ลื่นนะครับ ด้านหลัง ตรงนี้นะ เรามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อมั่งดีกว่านะครับผม พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีช่อง ที่เป็น Input และ Output นะครับ ที่เป็น PD เนี่ย2ช่อง 2 ช่องนี้จะจ่ายไฟอยู่ที่ 30 วัตต์นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ USB เนี่ยจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ 24 วัตต์นะครับ แล้วก็มีปุ่มเช็คสถานะไฟปุ๊บ สถานะไฟเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาว ส่วนลูกเล่นว่าเวลาชาร์จนะครับ เป็นสีอะไร เป็นสีอะไรเนี่ย ผมก็ยังไม่ลอง test นะ ไหนขอดูก่อนสิ สถานะไฟนะครับ ก็จะมีแค่ สีขาวอย่างเดียวหรือเปล่า ขออนุญาตดูใบสักครู่นะครับ ก็ไม่มีบอก ก็น่าจะเป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว e69 ครับเทียบขนาดกับ iPhone นะ อันนี้ iPhone 12 mini นะ เทียบให้ดูนะนี่ครับ ความหนา ก็ หนากว่า iPhone 12 นิดนึงนะครับ เนี่ย ไม่หนากว่ากันมากหนากว่านิดเดียวนะครับ ขนาดเนี่ย ขนาดเท่า iPhone 12 เลย เนี่ย นะครับผม สั้นกว่าหน่อยนึงนะครับ 10,000 มิลลิแอม พกพาไปไหนสะดวกนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ เหมือนเคยบอกไปแล้ว น่าจะขายอยู่ประมาณ 700 ถึง 900 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ ของเจ้าตัว eloop นะครับ e69 นะครับ ตัวเนี้ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็เพิ่งเข้ามานะครับ 30 วัตต์นะครับ ขนาด 10,000 มิลลิแอมนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว EW31 นะครับE31 นี่พูดก่อนเลยนะ ไม่ใช่ E31 ตัวเดิมนะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าการ minor change ทั้งตัวเลย ก็เดี๋ยวไว้เข้ามาแล้วผมจะมารีวิวเพื่อนๆดูนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว eloop นะครับ E69 นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ในการเลือกซื้อ power bank นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ